เออพี่ค่อมตั้งใจหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
ตั้งใจหรือเปล่าให้มันวันนี้เดี๋ยวยังไงมันต้องออกให้
คือแกล้งพวกมันนั่นแหละ
แกล้ง
ล้วงมา
คนบ้าอะไรแกล้งเป็นปี
มันจะมีเหรียญบาทเป็นประจำ
แต่พี่ก็ไม่นับ
เจ็ดบาทบ้างห้าบาทบ้างหกบาทบ้างอ่ะไปเอามาขวดไป
อืม
แค่นั้น
ใช่
ว่าพี่ไม่ได้พวกมันน่ะไม่เข็ด
วันนั้นหมั่นไส้เลยตอนนั้นเริ่มโตแล้วหมั่น
เปิดกินก่อน
ไส้กินก่อนเลยปึ๊บแล้วก็น้ำเย็นใส่น้ำเย็นใส่แล้วก็มาถึงก็ต่อหน้าเขาเลยป๊อกป๊อกป๊อกอ่า ก็นั่งมองเขาดูดิเอาไงโดนกูแน่วันเนี้ย
อ่า
กิน
ปึ๊บ
จิบได้ไม่พูดนะคือข้างในน้ำเปล่าหมดเลยนะ
กินไป
ผมก็รอมองหน้าเขาจนหมดขวดอะ
อาการเป็นไงบ้าง วาง
ลิโพยไม่มีน้ำตาเลย
รู้ป่ะ
รู้
รู้แต่ไม่พูดไง
หลังจากนั้นก็เลิกใช้แจ๊สไปซื้อ
ใช่
รู้เลย
ชอบแกล้งเขา